อ่ะหนูดู น้องหลับแล้ว เดินมาแล้วครับลูก เห็นไหมลูก มาแล้ว มาแล้ว ดุกดิกดุกดิกขึ้นมาแล้วลูก เห็นไหมพอเตอร์เห็นไหมครับนู่นพัดพินมาแล้ว มาแล้ว ว้าว มาแล้วลูกมาแล้ว
ตบมือหน่อยแล้วบุญนะบุญตบมือหน่อย
มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วโอ้ยนี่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 เห็นไหมลูกเห็นไหมครับก็เห็นไหมครับ มาแล้วนั่นไง น้องมาแล้ว
มามาแล้วนะครับ นี่คือโฉมหน้าหน้าตาของเพนกวินของเรานั่นเองนะครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับลูกเนี่ย ว้าวว้าวเออไปทางนู้นครับ ไปทางนู้นครับ ใช่ใช่ครับเออแพนกวินมาแล้วลูก ไปแล้วโดดแล้วอ่ะ
นะครับ อันนี้คือโฉมหน้าหน้าตาของเพนกวินฮัมโบของเรานั่นเองนะครับ เป็นหนึ่งในสิบเจ็ดชนิดนะครับ
โอ้
ถามว่าอุ้ยเพนกวินมีสิบเจ็ดชนิดเลยเหรอ มีสิบเจ็ดชนิด
ไม่หมด
อ๋อยังไม่หมดเลย ยังไม่หมดเร็ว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 
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเพื่อความรวดเร็วนะสำหรับท่านที่ป้อนอาหารเราจะเรียกขึ้นมาก่อนนะ
ฝนจะมาแล้วครับ
เพราะว่าเดี๋ยวฝนฟ้าไม่เป็นใจนะครับ ด้านหน้ารั้วนะครับรบกวนย่อตัวนั่งนะครับ ไม่ยืนบังด้านหลังนะฮะ อ่าลูกขยับมาได้เลย เดินมา
ว้าวพอเตอร์จับมือแม่ไปลูก ไปแล้วพี่ อืมตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก นี่อะไรกระทิงที่เขาแผงม้า
อืม
เอาหนูไหน
อืม
เฮ้ย
ใจใจ
ทำไมพี่เขาข้ามมือไป
หมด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 
เออ
มีได้อีกนะ
น่าจะเป็นสปีชีส์ของมนุษย์ โอ้ ว่าจะดูคนตัวนั้นดิกวนกวนมากเลยดู เหมือนเป็นเจ้าป่า
เอาเตอร์เรียกเร็วเอาเตอร์เรียกเร็ว
ดูดิ
มาเร็วมาเร็ว
เธอเธอสระผมบ้างนะ
เอาตรง
นี่
นี่เตอร์ดูไหมค้างคาวค้างคาวแม่ไก่เลยดู
แดคูล่า
โอ้ ตัวใหญ่มากใหญ่มาก
เฮ้ยที่จริงมันหากินตอนกลางคืนนี่
ตอนนี้นางมืดแล้วมั้ง
เออเพิ่งเคยเห็นตัวแบบนี้
ตัวใหญ่
มาดูนี่ มาดูนี่
นี่ไงตรงนี้ก็มี
เอามาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้เขาดูง่ายกว่าป้าแอนมา
มันจะสวบมือหรอกนั่นน่ะ
ทำไมมันห้อยหัว
พอเตอร์ครับ
แรดหรือ
คือว่าช้างตัวใหญ่มาก
อะไรมันตัวเล็กๆมันไม่เล็กแล้วนะลูก ถ้าเกิดแรดตดขึ้นมาเนี่ยทำยังไงเนี่ย
อายุมันเยอะแล้ว
หาแต่หอย โอ้โหซ้ายมือเห็นไหม
ดูนกลูกดูนก
นู่นนู่นนู่นเห็นไหม
นี่ไงอันนี้แม่มารีไหมเนี่ย ออมออม
อ๋อ
ไปเลย
เต่าทรงแก่ๆ นะ เป๋ เด้งหน่อย ยืนเคารพธงชาติเหรอหมูเด้ง
ทำไมทำหน้าทำตาอย่างนั้นน่ะ
หมูเด้งเธอเคารพธงชาติเหรอ
เติมมาดูหนูหมูเด้งเร็วหมูเด้งเด้งเด้งเร็ว
เด้ง หมูเด้ง
นอนดีกว่า
ทำไมทำเหมือนสตีฟอย่างนั้นนะเธอทำให้ฉันสิ้นหวังมากเลยนะ
ฉันเบื่อรับแขกทั้งวัน
เธอทำเหมือนสตีฟมากเลยเธอทำให้ฉันสิ้นหวังมาก หมูเด้งเธอควรมารับแขกนะ
นี่ไงดูหมูเด้งเนี่ยตรงกี้ตรงนี้เนี่ย
อ่ะอยากดู
อ่ะเอาดูดู หมูเด้งหมูเด้งก่อนหมูเด้ง หมูเด้งต้องเห็นหมูเด้งปะ
หมูเด้ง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 
หมูเด้ง เออเด้งยังไงหมูเด้งเด้งยังไง หมูเด้งเด้งยังไง
หมูเด้งบอกเบื่อฉันเบื่อเธอ
หมูเด้ง เห็นยังหมูเห็นยัง ครับ
เธอเด้งสู้เขา
พอเตอร์ครับ
หนูพอละมั้งให้คนอื่นเขาดูหน่อย
ไปลูกไปกลับบ้านดีกว่า พอแล้วปะ กลับไม่กลับบ้านเลย
ไม่ไม่กลับบ้านเลยเหรอ
เนี่ย จะเอาเด้งไปด้วยเหรอ ไปดีกว่าปะ ไปลูกปะไปครับปะ ไปเร็วไปดูหอยกันดีกว่าปะ เออจะดูเด้ง
หมูเด้งกับหอยเลือก
แม่โทรศัพท์มาให้ โอ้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  ไปเถอะลูกไป อืม ยังไม่ไป ชอบหมูเด้งเหรอลูก อ๋อชอบหมูเด้ง
ไปละ หมูเด้งเธอต้องเด้งสู้เขานะหญิง หมูหวานหมูหวานอุ้ยทำไม
เพราะอะไร อ๋อหนูกินน้ำ